สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 กันก่อนเลยครับดินาโมเคียฟนะครับพ่ายกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไป1-2 เบียร์เรอัลนะครับพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-2 บาร์เซโลนาเสมอกับทางด้านเบนฟิก้าไป0-0 อย่างบอยเบิร์นครับเสมอกับทางด้านอตาลันตาไป3-3 เซบีย่าเอาชนะทางด้านโวล์ฟบวกไป2-0 ลิวเอาชนะทางด้านเรดบูลซาบวกไป1-0 เชลซีครับเอาชนะทางด้านยูเวนตุสไป4-0 และทางด้านมันโม่ครับเสมอกับทางด้านเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไป1-1 มาดูในส่วนของลีกวันอังกฤษกันบ้างนะครับ วิมเบิลดันครับเอาชนะด้านครัวเล็กซานดราไป3-2 เบอร์ตันเอาชนะด้านเอ็กลินตันไป4-0 แคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับเสมอทางด้านวีแกนไป2-2 จิลลิงแฮมพ่ายกับทางด้านเชอร์เนมไป0-2 อิสวิตพ่ายกับทางด้านลอตเทอร์แฮมไป0-2 ลินคอนนะครับพ่ายกับทางด้านพอร์ตสมัตไป0-3 มอร์แคมเสมอกับทางด้านชาลตันไป2-2 ออกฟอร์ดนะครับเอาชนะทางด้านพีวูดไป3-1 พีมัตพ่ายกับทางด้านวีคอมไป0-3 เชฟเวนเดย์เอาชนะทางด้านมิตันคีนดอนไป2-1 ชูบิลลี่เสมอทางด้านซันเดอร์แลนด์ไป1-1 และโบตันครับเอาชนะทางด้านดอนคาสเตอร์ไป3-0 มาดูในส่วนแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับแบล็กพูลเสมอทางด้านเวสต์บรอมวิชไป0-0 โคเวนที่เสมอกับทางด้านเบอร์มิงแฮมไป0-0 มิดเดิลสโบรพ่ายกับทางด้านเวสตันไป1-2 นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอทางด้านลูตันทาวน์ไป0-0 และเรดดิ้งนะครับพ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศกันบ้างนะครับฮันฮิลาสนะครับเอาชนะทางด้านโปฮังสติลเลอร์ไป2-0 โดยทางด้านของฮันฮิลาสนั้นได้ประตูในนาทีที่ 1 เลยครับจากนาซาหลังจากนั้นครับในนาทีที่ 63 ครับฮันฮิลาสมาได้ประตูย้ำชัยชนะนะครับจากทางด้านของมุสซามาเลกาจบเกมครับฮันฮิลาสเอาชนะด้านโปฮังสติลเลอร์ไป2-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดที่ 5 นะครับ บาเยิร์นมิวนิกครับอยู่อันดับ 1 ของกลุ่ม E ครับ 5 นัดมี 15 แต้มเต็มนะครับการันตีผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามมาด้วยอันดับที่ 2 ครับบาร์เซโลนา5 นัดมี 7 คะแนนอันดับที่ 3 เป็นเบนฟิก้าครับ 5 นัดมี 5 แต้ม 2 ทีมนี้ต้องลุ้นแย่งกันได้อันดับที่ 2 นะครับอันดับที่ 4 เป็นเดนาโมเคียฟนะครับ 5 นัดมี 1 คะแนนตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในส่วนของกลุ่ม F กันบ้างนะครับ อันดับ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 5 นัดมี 10 คะแนนครับ การันตีเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามมาด้วยอันดับที่2เบียริอัลนะครับ 5 นัดมี 7 แต้ม อันดับที่ 3 เป็นแอตแลนตาครับ 5 นัดมี 6 แต้ม และอันดับที่ 4 ครับยังบอยเบิร์นนะครับ 5 นัดมี 4 แต้ม ยังต้องลุ้นนัดสุดท้ายกันนะครับ มาดูในส่วนของกลุ่ม G กันบ้างนะครับ อันดับ 1 เป็นลิวครับ 5 นัดมี 8 แต้ม อันดับที่ 2 เป็นทางด้านของเรดบูลซาบวกครับ 5 นัดมี 7 แต้ม อันดับที่ 3 เซบีย่าครับ 5 นัด 6 แต้ม และอันดับที่ 4 วอล์ฟบวกครับ 5 นัดมี 5 แต้ม กลุ่มนี้นั้นต้องลุ้นนัดสุดท้ายกันต่อไปนะครับ ในส่วนของกลุ่ม H นะครับ อันดับ 1 เป็นเชลซีครับ 5 นัด 12 แต้มครับ การันตีเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามมาด้วยยูเวนตุสครับ อันดับที่ 2 ครับ 5 นัดมี 12 คะแนน ซึ่ง 2 ทีมนี้นะครับ นัดสุดท้ายต้องแย่งนะครับ ว่าใครจะได้เป็นแชมป์กลุ่มนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้การันตีเป็นเชลซีกับยูเวนตุสที่ผ่านเข้ารอบแล้วนะครับ ส่วนอันดับที่ 3 เป็นซินิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับ 5 นัด 4 แต้ม และอันดับที่ 4 เป็นมันโมครับ 5 นัดมี 1 คะแนน โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ